แอฟนนออกงานคู่กันครั้งแรกเปิดสถานะล่าสุดเรียกแบบนี้แล้ว หวานเจี๊ยบเล่นเอาคนโสดเขินไปทั้งงานเลยล่ะค่ะ เมื่อนางเอกสาวแอฟ ทักษอรพร้อมด้วยหนุ่มคนสนิทนนกุลชานนท์ควงคู่กันออกงานอีเวนต์ด้วยกันครั้งแรก พร้อมเสิร์ฟช็อตเด็ดช่วยกันทำอาหารและป้อนกันครั้งแรกบนเวที ทั้งคู่นั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อหน้าสื่อมวลชน โดยมีบางช่วงบางตอนก็เล่นเอาพี่ๆสื่ออดแซวไม่ได้ เมื่อฝ่ายชายนั้นหลุดปากว่าชอบครับ ชอบมากๆ ชอบพี่แอฟนี่แหละครับ ด้านแอฟนั้นก็บอกว่า ก็ชอบถึงได้ยืนอยู่ตรงนี้ถามว่าออกงานครั้งแรกในฐานะคู่รักหรือเปล่า สามารถเรียกได้หรือยัง ทั้งคู่น้อมรับทุกคำเรียก คู่รักไม่ติด อะไรก็ได้หมด ด้านนนกุลได้กล่าวเสริมถึงเวลาแนะนำกับคนอื่น ส่วนตัวตอนนี้ยังบอกว่าเป็นคนคุยกับพี่เขานะ แต่ว่าเป็นคนเดียวที่คุย และก็เป็นคนสำคัญที่สุดแล้วตอนนี้ หวานแบบนี้รอติดจรวดแล้วล่ะค่ะ
ทำอาหาร
แล้วป้อนกัน
ไม่ใช่
เป็นครั้งแรกที่ทำอาหาร
ที่
อันนี้ไม่ได้พูด ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ นี่ไม่ใช่
เป็นครั้งแรกที่ทำอาหาร
ใช่ แต่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ป้อนกัน
ค่ะเลยจะได้ไม่ต้องพูด ตอนนี้ตื่นเต้นอยู่ไป
ไม่ใช่เต็มตัวจ้ะ
และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ